7 วิธีดูแลสภาพจิตใจหลังเผชิญความโศกเศร้า 1. ยอมรับความจริง ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจว่าเหตุการณ์โศกเศร้าที่เผชิญอยู่ เป็นความจริง เกิดขึ้นจริงๆ และไม่ควรปิดกั้นการแสดงออกถึงความรู้สึกโศกเศร้า ทว่าก็ควรแสดงออกอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งควรพูดคุยกับคนรอบข้าง เพื่อสร้างกำลังใจและแรงจูงใจซึ่งกันและกัน ประคับประคองความรู้สึกให้ผ่านพ้นความเศร้าไปให้ได้ 2. อยู่อย่างมีสติ จงดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความมีสติหมั่นสังเกตปฏิกิริยาทางจิตใจและพฤติกรรมของตัวเอง และคนรอบข้างให้ดี หากมีอาการคิดวนเวียน วิตกกังวล ไม่อยากพบเจอใคร หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเอง นอนไม่หลับ ฝันร้าย หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น เริ่มพูดพึมพำกับตัวเอง เห็นภาพหลอน หูแว่ว หรือมีความคิดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ ควรรีบมาพบจิตแพทย์ 3. ระบายความรู้สึกออกมาบ้าง การได้ระบายความโศกเศร้าเสียใจหรือความรู้สึกหม่นๆในใจให้กับคนรอบข้างและคนใกล้ชิด จะช่วยให้ความรู้สึกเศร้าผ่อนคลายลงบ้างไม่มากก็น้อย นอกจากนี้การปรับทุกข์ซึ่งกันและกันยังช่วยให้ต่างฝ่ายต่างเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันด้วย ความเข้าอกเข้าใจอีกด้วย 4. พาตัวเองออกจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกเศร้า ถ้าความรู้สึกซึมเศร้าถาโถมจนเกินรับได้อีกต่อไป ควรกันตัวเองออกจากปัจจัยที่ทำให้เศร้า เช่น พยายามไม่รับข้อมูลข่าวสารใดๆ ไม่ดูรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่ดูกี่ครั้งก็ร้องไห้ และควรพักใจอยู่นิ่งๆกับตัวเองสักพัก 5. พยายามคิดถึงแต่เรื่องดีๆ ที่มีต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสีย หากรู้สึกคิดถึงคนที่เราเพิ่งสูญเสียไปให้เปลี่ยนความคิดถึงไปในทางบวก เช่น คิดถึงช่วงเวลาที่ดีๆ คิดถึงความสุขและรอยยิ้มของคนที่จากไปให้เป็นความทรงจำดีและพยายามดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างปกติ 6. หมั่นฝึกสมาธิ ในกรณีที่รู้สึกแย่ ในขั้นที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ให้หมั่นนั่งสมา